สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ episode ที่ 2 สำหรับการแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินนะคะ หลังจากที่เรางอนง้อขอคืนดีกับเงินแล้ว จนมีสัญญาณดีๆ เรื่องราวดีๆ ปรากฏขึ้นมาในชีวิตคุณ เช่น คุณได้รับเงินที่ไม่คาดคิด คุณมีไอเดียใหม่ๆ ทางการทำเงินให้เพิ่มขึ้น คุณขายของได้มากขึ้น เรื่องเงินเริ่มเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ มีเงินไหลเข้ามาในบัญชีทำให้คุณเริ่มมีรอยยิ้ม แล้วก็รู้สึกว่าพรที่คุณขอไปเริ่มตอบกลับมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณต้องขอบคุณเงินที่เข้ามาในชีวิตนะคะ คุณต้องแสดงความรู้สึกขอบคุณด้วยความจริงใจกับเงินที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ทั้งเงินในอดีตคุณก็ต้องนึกย้อนไปนะรีความรู้สึกนี้ไปบ่อยๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณตั้งแต่เด็กๆที่คุณยังไม่เคยมีหาเงินยังไม่ได้ แต่คุณมีเงินใช้ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สหรือซื้ออะไรต่างๆในตอนวัยเด็กของคุณนะคะ เมื่อเงินเข้ามาให้คุณยิ้มกล่าวยินดีต้อนรับเงินที่เข้ามาทุกๆครั้งนะคะ ด้วยความเต็มใจ การที่มีเงินกลับเข้ามาในชีวิตให้คุณได้ใช้จ่าย ในการดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกสบายนั้น คุณมีความสุขเนาะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ใช่ไหมคะอย่างเช่น คุณซื้อสินค้าให้คนที่คุณรักเป็นของขวัญให้ลูกให้แฟนให้พ่อแม่ของคุณ ดูแลครอบครัวของคุณให้อบอุ่นจ่ายค่าเทอมลูกค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆนะคะ เพราะเงินกลับมาอยู่กับคุณทุกอย่างมันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ คุณได้กลายเป็น Money Magnet อีกครั้งหนึ่ง แต่ครูจะไม่ให้คุณทำผิดซ้ำๆอีกแล้วนะคะ การงอนง้อขอคืนดี ถ้าใครได้ทำอย่างจริงจังนั้น คุณรู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องใช้พลังกายพลังใจ และก็ต้องอดทนรอคอยอย่างค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ คุณต้องขอบคุณเงินของคุณทุกๆครั้งที่จ่ายออกไป บิลทุกบิลที่ต้องชำระนะคะ บิลเงินสด บิลค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ บิลออนไลน์ เขียนกำกับลงไปทุกครั้งว่า ขอบคุณนะจ่ายแล้ว ขอบคุณนะจ่ายแล้วที่บิลนะคะ เวลาที่เราโอนชำระหรือเราจ่ายไปเนี่ย ให้คุณเขียนทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นคุณจะทำอะไรกับบิลก็แล้วแต่ แต่คุณรู้แล้วว่าคุณรู้สึกสำนึกคุณที่เงินเข้ามาในชีวิตคุณ สิ่งนี้ครูทำทุกครั้งนะคะ ตลอดระยะเวลาที่รู้เรื่องความลับนี้มานะ ครูทำตลอด ขอบคุณนะจ่ายแล้ว ขอบคุณนะจ่ายแล้ว ซึ่งบางทีโอนไปสั่งสินค้าหรืออย่างเงี้ย คนก็จะมองเอ้ยแปลกๆหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรเราทำแล้วเรารู้สึกว่าสำนึกคุณเงินที่เราได้ใช้จ่ายออกไปนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในชีวิตเรา เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นต่อชีวิตเรานะคะ อย่าลืมเขียนคำนี้ลงไปนะคะ จัดเรียงและจัดหาบ้านให้เงินที่คุณมีอยู่เนี่ยตามที่ครูได้บอกไป จัดหาบ้านคืออะไรคะ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์จัดเก็บเช็ดกระเป๋าสตางค์จัดเรียงเงินที่อยู่ในกระเป๋านะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จักรวาลจะรับรู้ความรู้สึกของคุณค่ะ ความศรัทธาที่คุณมีต่อเงินและการเงินของคุณนั้นจะเพิ่มพูนคูณทวีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่ากฎแรงดึงดูดทำงานร่วมกับความรู้สึกสำนึกคุณ และอารมณ์ที่เป็นบวก ยิ่งคุณรู้สึกสำนึกคุณมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มพลังการดึงดูดเงินให้คุณได้มากเท่านั้น หากคุณชอบเงิน เงินก็ชอบที่จะอยู่กับคุณเช่นกันนะคะ จ่ายออกไปเดี๋ยวก็กลับมาละ จ่ายไปแป๊บๆก็กลับมา เพราะคุณจากไปคุณก็บอกเขากลับมาเร็วๆนะคะ คุณต้องรู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ เพราะว่าความสำนึกคุณเป็นสะพานที่จะให้คุณก้าวไปสู่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ และในใจของคุณก็ต้องอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐี ศึกษา วิธีการที่ทำให้คุณมีเงินมากขึ้นหรือเงินที่คุณมีเพิ่มปริมาณมากขึ้น ลงทุนลงแรง เพื่อที่จะให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าให้ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนเงินหรือการทำเงินให้มีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้นะ คุณลองสำรวจดูว่าตอนนี้แหล่งรายได้ของคุณ มาจากทางไหนบ้าง ขายของออนไลน์ ทำงานประจำ คุณลองสำรวจดูนะคะ ว่าตอนนี้แหล่งรายได้ของคุณ หรือครูเรียกสั้นๆว่าก๊อกเงินนะคะ มาจากที่ไหนบ้าง ขอยกตัวอย่างนะ คุณมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่าๆกันเลย ครูก็ 24 คุณก็ 24 คุณใช้เวลาของคุณไปกับอะไรบ้าง หากคุณมีก๊อกเงินที่เดียวคืองานประจำ คุณก็หมดเวลาไปเท่าไหร่แล้ว เช่น เข้าทำงาน 8 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็น อันนี้ ก็ขอเอาแบบพื้นๆนะคะ ใครที่มีเวลาการทำงานต่างออกไปก็ลองเอาไป manage หรือว่าจัดการดูนะคะ ฟังสิ่งที่ครูบอกต่อไปนี้ คุณหมดเวลาไปกับอะไรบ้าง ถ้าเลิก 5 โมงเย็นถึงบ้านกี่โมง 18 นาฬิกากินข้าวกินปลา คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติม ที่จะทำอาชีพที่2 หรือก๊อกเงินก๊อกที่2นะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นอาชีพ อาจจะก๊อกเงินก๊อกที่2 เรามีเงินเดือนเท่านี้อ่ะ 20,000 บาทต่อเดือน เราจะต้องเพิ่มก๊อกเงินอย่างไร ขายของออนไลน์ จะเป็นยูทูบเบอร์ จะเป็นนักเขียน เป็น writer เป็น อะไรอีกมากมาย หรือคุณจะถ่ายคลิป เพื่อที่จะทำให้วิดีโอนั้นมีคุณค่า มีค่าของเงิน คุณก็ต้องมาศึกษาวิธีการว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ เป็น creator Facebook ทำอย่างไร จะต้อง เพิ่มทักษะตรงนี้คุณต้องเอาเวลาหลังเลิกงานนั้นมาศึกษานะคะ ซึ่งตอนนี้ครูขอแนะนำเลยว่ามันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดต่อคลิปหรือการจะเป็นยูทูบเบอร์เริ่มต้นอย่างไรอะไรเงี้ยให้เข้ากับยุคกับสมัย มีเยอะมากที่คนมาทำเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับคุณนะคะ คุณลองศึกษาดูว่าคุณถนัดในด้านใดและอะไรที่คุณทำได้ดีนะคะ คุณต้องเอาเรื่องราวที่คุณถนัด แต่ว่าเรื่องราวที่คุณทำแล้วถนัด เพื่อที่จะมาเป็นอาชีพเสริม เราโชคดีมากนะที่เราอยู่ใน โลกโซเชียลมีเดียที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่จะให้คนรู้จักเราได้ในทันทีนะคะ มีเครื่องมือหลายๆอย่าง หรือก็มีผู้คนมากมายที่จะมาแนะนำเราผ่านสื่อออนไลน์ให้เราได้ศึกษาหาข้อมูลแบบ ข้อมูลเยอะมากอยู่ที่คุณตั้งใจที่จะทำหรือเปล่านะคะ เวลาหลังเลิกงานนั้น จะเอาเวลานั้นไปทำอะไรดูหนังฟังเพลงหรืออะไรเงี้ยคุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณต้องมาทุ่มเทด้านนี้นะคะ ให้มากๆ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าเอ๊ะต่อไปคุณจะต้องทำอาชีพที่2อะไร หรือบางคนอยากจะ ขายออนไลน์ อยากจะเขียนบทความขาย หรืออยากจะเป็นแอดมินหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องมาศึกษาเพิ่มเติมว่าอาชีพเหล่านั้นเริ่มต้นอย่างไรนะคะ นี่คือก๊อกเงินก๊อกที่2นะ ครูขอแนะนำเพิ่มเติมก็คือให้ทำงานในเรื่องที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้นะ เช่นทำอาหารคุณทำอาหารเก่งคุณชอบทำอาหารคุณก็ตั้งกล้องถ่ายการทำอาหารนะคะ สอนสิ่งต่างๆที่คุณถนัดและทำได้ดี สิ่งนี้ครูเชื่อเลยนะคะว่าทุกคนมีความสามารถพิเศษหรือมีทักษะพิเศษที่แบบบางคน Amazing มากบางคนที่มาเริ่มมาเรียนกับครูหรือมาให้ครูออกแบบ affirmation ให้เนี่ยบางคนแบบว่าเก่งมากๆเขายังไม่ได้เอาตรงนั้นมาบอกว่าให้โลกรู้ว่าตรงเนี้ยมีคุณอยู่นะคุณมีความเชี่ยวชาญคุณเก่งคุณเป็น infopreneur ตรงนี้นะคะมีความสามารถ นะ ครูเชื่อว่าคุณต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวคุณแน่ที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะ แล้วก็การมีก๊อกเงินก๊อกที่2ที่3ที่4คุณต้องค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆการลงทุนในทองคำการออมเงินการซื้อพันธบัตรหรือการทำอะไรต่างๆที่จะทำให้เงินที่คุณมีอันนี้ในเรื่องของเงินนะคะเพิ่มพูนขึ้นอันนี้เป็นการบ้านที่คุณจะต้องไปศึกษาหาเองว่าเงินจะทำงานอย่างไรทั้งยามหลับและยามตื่นยามกลางคืนและกลางวันให้กับคุณนะคะ แต่ว่าเพียงแค่คุณเริ่มต้นให้ได้ก่อนว่าคุณจะต้องทำอะไรจะทำคลิปจะตัดคลิปหรือยังไงเนี่ยเปิด YouTube มีคนมาสอนเพียบนะคะหรือแม้แต่ใน Google Search ทุกๆคำตอบจะเด้งปุ๊บขึ้นมาให้คุณเลยนะ สอนฟรีด้วยซ้ำการศึกษาเรื่องของการลงทุนในก๊อกที่2ที่3ที่4ของคุณนั้นคุณต้องทุ่มเทนะคะคุณต้องทุ่มเท คุณต้องทุ่มเทให้มากเลยนะหนังสือเล่มละ100กว่าบาท200กว่าบาทเนี่ยเราก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะสามารถที่จะทำเงินเพิ่มเป็นก๊อกที่2ก๊อกที่3ได้อย่างไรนะคะจงตัดสินใจที่จะลงมือทำตอนนี้เลยนะชีวิตของเราเราเป็นผู้กำหนดนะคะอย่าให้ใครมาบอกว่าชีวิตเธอจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะครูเป็นคนที่ครูเคยเจอเหมือนกันที่แบบมีคนมาแบบดูอะไรนะ ดูลายมือของครูแล้วบอกเนี่ย กันจะต้องลำบากไปตลอดเลยนะ ไม่รวยหรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ครูเป็นคนที่แบบครูไม่ยอมอ่ะ ถ้าครูเชื่อคำนั้นของคนโดยที่ให้เสียงนั้นอ่ะดังมากกว่าเสียงหัวใจของครูเนี่ย ครูก็ไม่มีวันนี้นะคะไม่มีครูกันไม่มี เรื่องราวดีๆชีวิตดีๆอย่างทุกวันนี้ครูก็ยังคงทำงานนั่งทำงานจับเจ้าอยู่ที่โต๊ะทำงานเหมือนเดิมนะชีวิตไม่ได้ท่องในโลกกว้างไม่ได้เจอผู้คนมากมายและคุณก็ไม่รู้จักครูเช่นกันแต่ครูเป็นคนที่ไม่ยอมนะคะ ครูเป็นคนที่ไม่ยอมขอโทษเงินแล้วให้เราขอบคุณเงินที่เข้ามาในชีวิตของเราตลอดนะคะทำตลอดขอบคุณเงินที่จ่ายออกไปในรูปแบบไหน การโอนการจ่ายอะไรเงี้ยทุกๆครั้งใส่คำขอบคุณลงไปด้วยขอบคุณนะจ่ายแล้วขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตของฉันขอบคุณนะที่เข้ามาในบัญชีธนาคารของฉันคลิปนี้คุณสามารถที่จะฟังซ้ำได้นะคะเพราะว่าถ้าคุณยังไม่เข้าใจคุณว่าเอ๊ะใจความตรงนี้มันคืออะไรคุณขอบคุณเงินที่คุณมีนะคะการหาเงินล้านว่ายากแล้วการรักษาเงินล้านให้อยู่กับคุณได้นั้น มันยิ่งยากยิ่งคนที่แบบว่า ไม่เคยมีมาก่อนพอมีเงินล้านปุ๊บคุณก็จะอยากได้นั่นได้นี่ทำให้เงินล้านนั้นก็แตกกระจายออกไปคุณต้องรู้จักวิธีการบริหารการเงินด้วยนะคะครูขอปิดจบเรื่องของบทของการขอบคุณเงินนะคะซึ่งบท affirmation ในการขอบคุณเงินนั้นมีหลายๆคลิปมากที่ครูทำลงไปนะคะขอบคุณด้วยความซาบซึ้งอะไรที่ทำจากใจมันก็ได้จากใจจริงๆค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสำเร็จร่ำรวยนะคะขอบคุณค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูกันด้วยนะคะที่จะได้ทำคลิปต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ